นะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะครับเราอยู่บัสที่2นะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย <laughs> อยู่กับเต้นะครับนี่ อุ้ย นะครับก็ผมจะถ่ายบนรถแล้วกันเดี๋ยวไปเปิดคลิปบนรถนะตอนนี้รู้สึกว่าวุ่นวายมากครับเขาเช็คชื่ออะไรกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ค่ายเลยนะผมไป
เป็นคนสวยค่ะเป็นคนสวยอยู่แล้วเป็นคนสวยแต่เกิด
สวัสดีครับผม IXQ นะครับผมและวันนี้นะผมก็เป็นวันเข้าค่ายของม.2 นะครับซึ่งวันนี้ผมจะได้ออกสถานที่นะทุกคนก็คือ ไประหว่างรอยต่อสระบุรีกับ อะไรโคราช
โคราช
เฮ้ย
นี่ถามพามาเลย
ไอ้จาง <laughs> เอานะครับก็ผมก็จำชื่อค่ายไม่ได้นะอะไรเสือเสืออะไร
เสือป่า
เสือป่าอะไร
ค่ายเสือป่าแคมป์
เสือป่าแคมป์เหรอ
อำเภอมวกเหล็กจังหวัด
เฮ้ย
สระบุรี
นะ
สระบุรี
อ๋อ นับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเท่าที่จะถ่ายได้นะสุดความสามารถใน3วันนี้นะครับผมโอเคก็ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผม
อย่าลืมติดตามเฟซ Nattawat Chanluechai ด้วยนะครับ
เอ้ยแทรกจังวะแทรกจังวะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง นั่ง นี่ ยังไม่พูดอะไรด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูเลยนะผม
Let's go.
เอากระเป๋าไม่เกี่ยวกระเป๋า
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาเลยเหรอเฮ้ย แล้วตัวหัวใจจอมเอากระเป๋าไม่เกี่ยวกระเป๋า กระเป๋าเดียว
อะไรมึงพูดอะไรมึงเป็นไรวะจอมี
เปิดไงวะเนี้ยมันเปิดไงวะ
เฮ้ย
มึง อยู่ไม่นิ่งเลย
เก็บไม่ได้เก็บ
นิ้วกูเนม
เอาดิ
ดูเขาทำดิ
เฮ้ย ว้าเข้าที่พัก <laughs> นี่กระเป๋าแรงแรงฤทธิ์นะ กล้อง เอานะครับเขาก็ปล่อยเข้าที่พักแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2เอ้ยใช่ปะบ่าย 50ประมาณนี้
บ่าย 55
บ่าย 55นะครับเขานัดบ่าย 2:45นะครับผม
ใช่ครับ
เพิ่งประชุมกองเปิดกองอะไรเสร็จนะครับ
ใช่ฝนตกด้วยใช่
ไปเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของกันก่อนนะครับผม โอเคขอเก็บของก่อน ทำอะไรอ่ะ
เงื่อนมังกรครับ
ทำไมทำเงื่อนมังกร
เพราะว่าเงื่อนอื่นเราไม่เป็นแล้วครับ
เพราะว่าเน้นเข้าร่วมครับไม่เน้นเข้ารอบ
ทำไม่เสร็จ
สู้ทุกคน
สู้ๆหมูผมทำเสร็จแล้วนะ
เนี่ยบอกเลยถ้าไม่ได้กูนะ
ก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่แล้ว
ตอนแรกมึงทำไว้ยังมึงนอนน้ำพี่อะไรอ่ะ
นอนทำไมอ่ะ
มึงนอนทำไม
เขาเรียก sleeping
sleeping แปลว่า
sleeping แปลว่า
ไม่นอนนอนไม่ได้
นอนแล้วก็ย่างอยู่
คนละปิ้ง
เธอกับฉันนะเธอกับฉันใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากัน โอ้โห ยันยิงยาวก็กระเป๋ายิงชุบ
เอาหมดเลย
ว่าน้อย
นี่แกยาวไปไหน จะ50แล้วเราอะ
ออกแล้ว ว่าน้อยออกขาไว้ กับฉันนะเธอกับฉันใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากัน ยินยอมไปกระเป๋ายิงชุบชุบชุบ ยันยิงยาวไปกระเป๋ายิง
เฮ้ยใช่ ไป กิจกรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้กำลังจะเข้าห้องนะครับ
เอาไว้ด้านนอก เอ้ย เอาไว้ด้านในเหรอ
เฮ้ยระวังตำรวจคนนะเว้ย
ตรงนี้ดิ คนอื่นเขาทำกันไหม
ทำไม
เออทำไม่เอาก่อน
เอาอะไร
เอารองเท้าไง
<laughs> ก๊อฟ อะไรอ่ะ ดิ เฮ้ย
นี่ครับอยู่ในช่อง IQ ครับวันนี้เราจะมาแกล้ง IQ ต่อรอรับครับ เข้าค่ายลูกเสือ ว่าทำยังไงกับเขาดี เอาเดี๋ยว นี่นะครับอยู่ในช่อง IQ นะครับ และเขาก็ยังคงนอนต่อไปเช่นเคย
ตื่นยังฮะ Morning ครับทุกคน ตี 4นะทุกคนตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าตื่นมาทำอะไรนะเขานัดตี 5:30นะผม ไอ้คนไม่นอนเนี่ยไอ้นี่กวนแต่กวนทั้งคืนเลย
นอนแล้ว
ก็เดี๋ยวผมมารายงานอีกทีนะเพราะว่าตอนเช้าเขานัดออกกำลังกายนะครับ แล้ว ตื่นยัง ตื่นแล้ว โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะ
เช้านี้6 โมงกินข้าว กับพะโล้นะครับทุกคน อะไรวะ
ไม่อร่อย
อะไรไม่อร่อย อะไรเอ๊ะน่ากินอยู่น่ากินอยู่
ไม่อร่อยไม่อร่อยครับไม่อร่อย
กับข้าว
เพราะยังไม่ได้กิน
ใช่กับข้าว
โอเคเดี๋ยวขอตัวกินกันนะครับ เจอใคร เนี่ยเปิดช่อง YouTube ป่ะ โอ้โดนปิดแล้วนี่หว่าลืมแล้ว
ผมแบงค์ Channel นะครับอย่าลืมกดไปติดตามด้วยเอ้ยกดติดตามด้วย กูยังไม่ตื่นกูยัง เงียอยู่อันนี้ใครเขาเนี่ย
เยี่ยม
คนที่หลอกกับแบงค์ คนที่หลอกกับแบงค์
ครับอย่าลืมกดติดตามช่อง IXQ ไว้ถึง 10,000 sub เลยนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
เรียบร้อยนะครับกินข้าว ไข่พะโล้นะครับกับไก่นะครับ เฮ้ยคนหล่อเลยใครวะ คุณนะเราคุณนะหน้าตาคุณนะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเคยออกคลิปไหนนะคลิปไหนนะ
ไม่ต้องขึ้นนะ
ไม่ขึ้นเหรอ มีอีกคลิปนะ2คลิปเหรอ
ฮะ
2คลิปใช่ไหม
ไม่ต้องไม่เอา
อ๋อ ใครยังจำได้นะครับก็กลับไปย้อนดูนะ <laughs> แคปมาเยอะแคปมาเยอะแฮชแท็กพี่โอมขาพี่โอมขา <laughs> โอมน็อตโอมน็อต
ไม่เอาไม่เอา
ครับก็จะกลับไปที่พักนะครับผม
ได้ลงอ่างไม่มีใครลงเหรอ
เฮ้ยชอบลงอ่างเหรอเราอะฮะ
ไม่ได้ลงอ่างวะ
ไม่ลงไม่ลง
ติดเหลืองติดเหลืองเราคิดเสือป่าแต่เสือติดเหลือง
โอเคก็เดี๋ยวกลับที่ห้องพักนะเพราะเดี๋ยวจะมีอาจารย์ไปตรวจนะครับผมโอเค ขอเวลาแป๊บนึง มึงเอาแมสไปไหน
เอาแมสไปไหนแล้ว
เอาแมสไปไหน
ใส่ไว้กับช้อนไม่ได้เหรอ
เหรอ
ใช่เหรอมึงเอาไว้ตรงไหนแมสมึงอะ
กูเดินไปอ่ะกูใส่ไว้กับช้อนอยู่เลย
เหรอแมสนะ
ตอนเดินไปกินข้าวนะ
เออกูใส่ไว้กับช้อน
เอาแล้วแมสมึงอะ
แมสอะ
เอามึงวางไว้กับหมวกไหมเนี่ยหรือมึงวางไว้ตรงไหนไงนะมึงคิดดีๆแมสมันอยู่ไหน
แมสไปไหน
ไม่มี
หมี
เห็นมึงถือมาเลยเว้ย
กูใส่กระเป๋ามา
หาดีจัง
เอาดีดำ
เอาดีอะมึงไม่เห็นจริง
ไม่เห็นจริงอ่ะแล้วตรงคางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงคางอ่ะ
ไม่ใช่มาเดินเลย
เฮียโอ้โหเฮีย
เหมือนในคลิปเลยอ่ะเหมือนในคลิปเลย
ในคลิปเลยอ่ะ
เหมือนในคลิปเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเขาหล่อเฮ้ยตรงนี้หล่อจริง
รถไฟบ๊อบมาแล้วจ้า
ไปแล้วเจอกัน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  เรียบร้อยแล้วฐานแรก ฐานแรกฐานแรก
ไม่ไหวเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนนะครับก่อนนะครับ
ไปฐานต่อไปนะทุกคน Let's go Let's go alright bro อะไรเนี่ย เอ้ยบอกมือบอกมือ
โอ้ยคนเดียว ไอ้กระดาษฮาซอยเหี้ย
ไม่ได้สัตว์ไม่ได้ใครจะเก่งเท่ากู
ไอ้เหี้ยกูตาย
เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยกล้าจริงๆว่ะ มึงยกหนักนะนี่
มี
ง่ายๆเถอะ
แกทำไมเพื่ออะไรแม่
เป็นไงบ้าง เล่นยัง
แล้ว
เหรอ
เล่นแล้ว
เล่นแล้วเหรอ เมื่อวานใกล้คุณ
เช็ดใบไม้ของเสื้อไอคิวอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำตัวนะเว้ยทำตัวนะเว้ย เรียกคนโลก
ช่วยกันคิดนะครับสร้างสรรค์ผลงานวิธีการนะครับ
ปี
โดนแกงอ่ะใช้กล้องหน้านี้
หน้าบานหน้าบาน ผมลองผมผิดระเบียบนะครับทุกคน อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะอย่างเงี้ยไม่
เฮ้ยอย่าตัดลงเลย
ตัดออกตัดออก ตัดออกอากาศตัดออกอากาศ ดูมันจะทำร้ายร่างกายผมนะครับทุกคน มันจะทำร้ายร่างกายผมนะครับ
วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่อนุญาตแล้วนะครับ ตอนนี้
ขณะนี้นะเป็นเวลา4 โมง เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม4 โมง 5 4 โมง 21 4 โมง 16 4 โมง 20ประมาณนี้ครับผม เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องด่าวะเฮ้ย
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ครับ เดี๋ยวมันขอบไปมา มึงรู้จักมันตีน้อยไปแล้ว
ครับก็กำลังจะไปเตรียมกินข้าวนะครับมีรอบกองไฟอะไรด้วยวันนี้
พี่โน่อะไรมีก่อน
ได้ เจอคืนนี้คืนนี้คืนนี้ อะไรวะ
อยากโดนแกล้งจัง
โอ้ย
อยากโดนเอาคืน
ไปครับก็เดี๋ยวไปเจอกันรอบกองไฟเลยนะผมเดี๋ยวพาบรรยากาศให้ดู
เจอแล้ว
เย่เย่เย่อะไรเย่เย่อะไร ไปกินข้าวก่อน
ได้เกิดในวันนี้ให้เพื่อนๆได้ร่วมร้องเพลง Happy Birthday เพื่อนๆหน่อยเร็ว ในช่วงค่ายนี้นะครับวันที่ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you เดินมาหน้าลูกเดินมาด้านหน้านี่ครับเดินมา
ขอให้ทุกครั้งที่เธอมีวันเกิดขอให้ระลึกถึงผู้หญิงที่มีชื่อว่าแม่คนนี้ด้วย นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
ครับผมต่อไปก็ นะครับ
ฮะ
น้องวัวบ้านงานนี่
เอ๊ะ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 
เอ้ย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  เอ้ย เสร็จแล้ว กูกะจะไม่อาบน้ำแล้ว กะจะไม่อาบน้ำแล้ว ไปอาบแล้วดูเหงื่อกูดิ เออ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน เช้านี้ครับเป็นเวลา 6:55อะไร
บอกเองมั้ย
ไม่อันนี้ของกูวันนี้เป็นวันที่เราจะกลับแล้วนะครับผม เขาก็นัด7 โมงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับผมครับผมเรียบร้อยละเสร็จละ วันนี้จะไปปิดกองนะครับปิดกองแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยนะครับผม
พี่เขาบอกใส่ได้ ใส่เหรอ
ไป
ไอ้รุ่นปลาหวานนี่
ใส่ว่าอะไรวะ เอ้ย
ไอ้รุ่นน้ำปลาหวานนี่ นั่นมึงทำยูทูบเหรอ
อะไรทำยูทูบ
เอาดิ
สาระ สาระ
พูดเล่นกูจะถ่ายจริงเนาะ
ตัว IXQ นะ อันนี้หล่อ อันนี้หล่อสุดละ
แล้วคุณทำ
เลย นี่ เฮ้ยเมื่อคืนเต้นไงวะเมื่อคืนเต้นไง
เขาเปิดเพลงไม่มัน
อ๋อเปิดเพลงไม่มันใช่ไหม เออ เย้ จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมกับ 3 วัน 2 คืนของค่ายพักแรมของค่ายเสือป่าแคมป์นะผมเป็นอะไรที่สนุกมากนะผมได้เปิดประสบการณ์ดีๆใหม่ๆนะครับผมเสียดายนิดนึงที่ฝนมันตกนะครับไม่ได้ทำผจญภัยกลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะเพราะว่าไม่กี่ฐานก็ฝนก็ตกแล้วนะครับผมเสียดายมากนะผมถ้าได้ไปอีกก็ขอให้ฝนไม่ตกนะครับผมทุกคนน่าจะดูได้เต็มอิ่มแล้วนะผมคลิปนี้ถ้าเกิดคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ